เนี่ย
การที่ที่เรื่องว่าหน้าที่เนี่ยยากมากเนี่ย
อ้าว แม่น
เสียงเพราะจังเลยเสียงสวยเสียงหล่อจังเลยอยากเห็นหน้าแอดมินจังเลย
พอเห็นหน้าที่ว่ากูผากเงยเลยนะ
หักไปห้อง
ฮะ
อยากเที่ยวบอล
เขาแหงได้ว่ามันเป็นบกผัก สวัสดีครับ นะครับ เอาไว้ครับเอาเอาเอา เอาเดี๋ยวมาแบ่งกันครับเอาสามร้อยนั่นแหละ
ว่ายว่ายว่าย
นั่นแหละพี่เอามาเลยสามร้อยเดี๋ยวมาผมแบ่งกัน ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งไอ้การร้อยหนึ่ง โอเค อ่ะมีใครเอาอีกวะ หนึ่งสองสาม
ว่าพออร่อยแล้ว โอ้สูบดูแท้ โอ้หลงเลยว่าหอยจะสูบ ปลาลอยหนึ่งอ่า
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาได้ลอยหนึ่งนะ
สามสี่ห้า
ได้ลอยหนึ่งนะ
เฮ้ยสี่ห้าคนแรก
กูเด้ท่านน่ะ
ป้าว่อน
ว่าดอก
อ่าครับ
เป็นนั่งเอาตัวจะภาคภาคภาคเลยตัวภาคเลย
ก็เป็นบักภาคอีกแล้ว
ภาคเลย
เปลี่ยนตู่ไม่เหมือนทุกตู่เลยตัวน่ะ
มืดเด้นี่
เดี๋ยว
เสียบลูกนี้ครับ
คนได้กว่าร้อยนึงเนี่ยนะคนละร้อยกันหาคน
ตีหนึ่งครับ
โชคเสียวน้ำ
ขอขอหนึ่งร้อย
ปลาโชคเสียวน้ำดิแรงน้ำเนี่ย
พระโชคครับครับ เอาคนละร้อยครับผม ครับ
ออก
นัตตี้นัตตี้ขอขอร้อย น่าจะไม่เหลือครับนัตตี้ครับ
เอากำปั้นนะมึง
<laughs> นัตตี้ขอหนึ่งร้อยไม่เหลือแล้วครับนัตตี้ สวัสดีครับมาติน มาติน
ป้าโอ้เป็นเปล่าก็ถือกว่า
ไม่ได้ครับ ไม่เหลือแล้วครับนัตตี้
เดี๋ยวส่งไป
โอ้โห
เริ่มมืดแล้วเสียอย่าง
เหมือดเดิมเหมือดเดิม ถึงจะเสี่ยงแต่คงต้องขอลองงั้นแน่
สวยป๋า เยี่ยมครับ
เกือบติดเกี่ยวครับลูกนี้
เตรียมตัวข้ามอาวุโสโอเคกันวะ
โด โดไม่มาเลยครับสวัสดีครับโด นี่ครับมาตินไม่มายกให้พี่ทำเลยอ่ะ
บ่ได้ดอกนัตตี้เขาใส่มากแค่ห้าร้อยเขาแจกกันหมดแล้ว
ติดมาแค่ห้าร้อยครับนัตตี้
ถ้าเอาถ้าโอเคคุณหาซิปก็เท่ากันเลย แซดมาคุณหาซิปเอาบ่เอา
พี่จะพี่กาจะให้แบ่งนะครับทักแชทด่วนเลยครับ นัตตี้ครับ ติดเกี่ยวครับลูกนี้
อ้าวนัตตี้ไม่ตอบนะครับให้เวลาอีกสิบวินะครับ บ่ตอบบ่แจกได้บอกไว้ก่อน
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ <laughs> ไม่เหลือ
เบิดเวลาบ่แจกแล้วเด้อ เปลี่ยนทรงแล้วบ่แจกแล้ว
หมดเวลาครับนัตตี้ โอ้โหนี้นะครับหยอดนะครับ มันมีคนเดินเดินไปเกี่ยว
ดูแล้วก็เดินยากเลย
ขาหัวเขาเราพอดีเลย
เดี๋ยวเปิดชงยาวเตะหายแล้วครับผม
ไอ้ครับโอ้โห
ตรงเข้ามาแบบนี้เตะมีแต่หายอย่างเดียวครับ
ขายาวเตะดีครับลูกนี้ครับ เปลี่ยนทรงครับ หนึ่งต่อสองครับ โดเสิร์ฟไป
เหลี่ยมมืดนะครับวัดกันตอนนี้วัดกันเหลี่ยมมืดแล้วครับ
เปิดชง ปาดติดเกี่ยวร้อนครับ
สวย หลอนแกออก
ร้อนทำไมป๋ายาวทำไมครับ
โอ้
โอ้
ย
ป๋ายาวเตะดีครับลูกนี้ครับ โอ้โห
บุฟเฟ่มาเลยเขาบอก
สองเท่าครับแต้มเปิด ลากแล้วครับ ปาดครับลูกนี้โอ้โหปาดดีครับ เปลี่ยนทรงครับ มาได้เข้าสนามสองร้อยปีสี่กันขัน หนอนทงไปหล้นครับโอ้โห ปลาละสื่อยังก็
เอ๊ะปลาเหยา
วาน
ปาด
ปลาอาดโททำเอียงอ่ะ อะไรอ่ะอะไรปลาโททำแล้วเอียง ลงเสือแล้วหลายหลายคนหลาย
ออก
อ๋อครับตรงนี้ครับ ส่งต่อครับ
เอ้ยว่าเดินนะ รอด
ร้อนเดินเลยไปโดนแล้วคุ้มหลังไงอะ หลายลูกเลยหยอดนะ ส่งเข้าไปครับหมายาวเตะดีครับลูกนี้ครับโอ้โห
ตะกี้ก็เตะท่านี่แล้วเตะท่าเตะเนี่ย
มันเจ็บเลยพี่เตะเตะเครื่องรอบเจ็บกว่าไอ้เต็มรอบเลย
แม่น เจ็บเจ็บเต็มรอบอีก
เพราะว่ามันขาเข้าไปทั้งทอนเลยนี่
มือสุด โอ้ตะกี้มองได้ก็ได้เปิดมาลูกเดียวเขาหลากเตะอย่างเดียว
นั่นแหละ
ตามอายุแล้วมั้ง
เพราะถึงถึงเขาสิยืนยืนขวมโตลงเฉยๆเนาะแต่ว่ามันเจ็บกว่าไอ้เตะเขาขึ้นเตะเลย ขายาวเตะดีติดเกี่ยวลูกนี้ครับเนฟ ไกลครับแก้ไขออกครับลูกนี้
ขี่จังหวะอะไรไปรุ่นแห้งดีๆแน่นอน ขาดเข้า แต่ว่าไม่มีผืนเลยนะ แล้วรถพื้นนะ
ผมว่าบ่มีอะ
ฟันเอา
ยังไงตอนนี้ผมมา นั่นนะ กี่ขั้นเตะเครื่องรอบถอดแม่นรองเท้าหยุมไหมยังว่าไอ้นั่นไหมครูที่เตะพ่อนใช่
โอ้ตะกี้ แมนอยู่แต่ว่าบอก
ผมแหลกขามในดิ
บอกหอนยมตะกี้เขากับธรรมดากิน
ผมนี่เลยเขาผมเปิดแล้วผมยางหยุมไปเลยเลย
ยืนยมไปแล้วเหรอ มืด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 
เกี่ยวเตะดีครับตรงนี้
เลี่ยมมืดเลี่ยมมืด แมน
เจ้าที่ไพ่สีเสือกวนใดเนี่ยมุ่งเหมือนเลย อันตรายเลย หอนชงเสีย ติดเกี่ยวแล้วครับทำไงครับลูกนี้หยอดเอ้ย หลายลูกเลยดิ หยอด เยอะมากครับ ส่งต่อครับ เกี่ยวครับ แปดสองได้แต้มครับ
อะไร ฟังนี่แหละ
เกือบติดเกี่ยวครับลูกนี้ หอนั้นนี่ไปป่ายาวเหยียบติดเกี่ยวครับ
ดีๆ
อืมแก้ไขดีครับลูกนี้ครับ เปลี่ยนส่งครับ สามต่อหกครับ โป่งขึ้นไปครับ เปิดชง ปาด ปาดดีครับลูกนี้ครับ อายาวเตะ เตะดีครับลูกนี้ครับ
ไอ้ขวดใช่ไอ้ยาเขาคนนี้ขวด
เสิร์ฟครับพี่โดเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปเปิด ชง หล่นครับเปิดอ้าวติดเกี่ยวครับ โอ้ ฟาวนะครับโอ้โหน่าเสียดายมากเลยลูกนี้
อ้าวอ้าวอีกโอ้ เอาดูดีเหยียบง่ามหมดนะ
เตะดีครับ เบลเบล เนียนเสียบออกไปเลย ลูกเง่าปล่อยเลยพี่โด โป่งไว้ เออ เตะดีครับ สวัสดีครับเตะซัมติง
ท้ายห้องเลย
วันนี้ว่าเข่าเลยเนาะ
มาแต่ไหน มาแต่ไหนคนหนึ่ง ไอ้โซ่เนี่ยมันอยู่ใส่ โอ้
เออ วันนี้หยอดไม่ข้ามครับ ไปซ้อมทางไหนมานี่เตะทำตริง อยากครับ โหนครับ เขียวครับ เตะเสียลูกนี้ครับ ส่งต่อครับ ไม่ข้ามครับ เปลี่ยนทรงครับ แต้มเท่าไรเลย
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดหรือสี่หกเลย
เปิด ล้นไหมครับ ตามเล่นได้ดีครับ
หล่นได้แล้วนี่เลย
เปลี่ยนทรงครับ ตามเจ็ดต่อห้าครับ อีกไม้สองครับโอ้โห ติดเกี่ยวจะหลอนเอาอยู่ครับ มั่นใจแน่หลอน สายตา ทีนี้เขาปะทู่ใส่เข่งเหรอ ติดเกี่ยวหลอนครับ ขายาวทำไมครับโอ้โห
ออกเลย
ออกครับลูกนี้โอ้โหน่าเสียดายมากครับ โดวันนี้โด
ป๋ามันแต่งตัวไปได้เนาะป๋าน้องนเนาะ
โด โดเข้าสองร้อยปีด้วยไหมครับ ถ้าไปรีบโทรหาพี่เลยครับ
ปันใส่แปดวิตีลูกพี่ไหมลูกพี่
เปิดครับลูกนี้
สวยโอ้โห ออกออกออก
อ๋อครับลูกนี้
เอ้ยเอ้ยลูกเย่ ลูกเย่ลูกเย่
ดีครับลูกนี้ อ๋อครับลูกนี้ครับ สวัสดีผู้ชมที่เข้ามานะครับ เปลี่ยนส่งครับเสิร์ฟจะร้อนชงขายาวทำไงครับหัวไปครับโอ้โห หัวดีมากเลยครับ
ตั้งไกลก็ถอดแสบจะกูหิวเข่าดอกฮามึง เอามึงเอา ตั้งไกลก็ถอดแสบแต่ก็แสบจะกูหิวเข่าอยู่เอาเออใส่เอาใส่เอาวะ
เอาอยู่เอาอยู่หลอน
ครับจะถุงนี้เนาะผมเห็นเนาะ
อย่าไปหาทุ่มข่อยกลับห้องทีละตีหนึ่งก่อนกันวันเสาร์อาทิตย์ ตีหนึ่งตีสองยังเขาเตะตะกร้อ
ยังอ่อนนายยังอ่อนนายกับตีหนึ่งสองนายยังอ่อน นี่แปดโมงเก้าโมงเที่ยง
พวกกาวเล็บมานั่นบ่ได้นั่งกินเหล้าแล้ว
กลับมาไหนแล้วต้องอาบน้ำน้องไว้ดิ
โอ้ย หกต่อเจ็ดครับพี่โดเซิร์ฟ หลอนบ่เดินว่ะ เขาหยอดกินหยอดกินนี่นี่โอ้ย กันเป็นพี่โดแล้วยางได้บอกแล้วยางใน ตรงนี้ครับฝายาวหยอด
นี่สอง
เหยียบครับโอ้
เลยวะ
ขายาวเล่นง่ายเลยครับขายาวจริงครับขายาวจริง
เอาสองสองเลยวะ
อ่าหกต่อเจ็ดครับเปลี่ยนทรง อ่าเปิดเสียยากครับ
สวยหลอน
ปาติดเกี่ยวเจ้าหลอนครับ
สำคัญมันหลุกเกี่ยวเกี่ยวได้แล้วมันส่งมาได้ละ
แก้ข้ามไปครับเปิดชง
แต่เป็นอย่างเกี่ยวดีได้แต่มันส่งหัวเขา
มันหนมันหนมันเปิดว่าสูงไงเรามันต้องดิน
ไอ้โชคเอาแม่ ออกก้อนมูแบกเขาแซงออกกันจ่อๆแล้ว
สวัสดีผู้ชมที่เข้ามานะครับ ยาวเปิด
ไปสิครับแบบนี้
หลอนเปิด ออกครับ น่าเสียดายมากครับลูกนี้
ดีๆยุ่งไปเพี้ยนได้ไหน
เอาเต้เต้เต้พี่เต้เต้เห็นยังไงเห็นยังไง
กรรมกรรมการ กรรมการขั้นเฉียวลงสนามเองเลย หกต่อเจ็ดครับพี่โดส่ง ลากแล้ว
อ่าแบบมือ
ไปมา หลอนยังไงป่ายาว
แต้มสิจ้าแบบนี้จ้าออก
โอ้ครับ โอ้โห
อ่า
น่าเสียดายมากครับลูกนี้
เออ
เจ็ดต่อหกครับ
ไม่ได้การพนัน
เกี่ยวครับถามไหมครับ ลากแล้วปาด
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
โอ้
แผลมืดครับแผลมืดในกล้องอาจจะสว่างนะครับแต่
ชง
มาดูที่สนามแล้วมืดตึ๊บ
เตะ แจงไฟ
แผลนี้วัด
เหลิก
สายตาผู้อาวุโสนะครับ มืดจริงๆ
นั้นผมผมใจออกได้โดนมือได้เลยเตะอะไรเลย
แน่ไม่เห็นเข้าใจเอากัน
งาน
มันน่ารำคาญไหม
เจ้าไปเลย
ออก
ออกครับ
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 สวย
โอ้ไปครับเรือชง
โอ้ยไม่ออกแต่ติดเน็ต
ปาด ปาดไม่ข้ามครับลูกนี้ครับโอ้โห
อ๋อสถานการณ์เริ่มมาสูคู่ขี้สูสีอีกแล้วครับ
จะได้กินเค้กวันเกิดจะได้ happy birthday หรือเปล่าครับ
หรือว่าจะได้โฮมมันก็ไม่นานครับผม
รอ รอติดตามครับหรือจะรอเฮียอะไรโฮมสิครับ
ไปไหนแล้วลูกพี่ <laughs> เตะทิมมาสันวะ แต้มอยู่ที่แปดต่อแปดครับ เปิดได้ ลงมาป่ายาวโอ้โหยืนหวดอย่างเดียวครับ
เนี่ยขนาดให้เรายืนเตะอย่างเดียวอะนะมึงจะไปให้เราแลนทำไม
แกหวดดีมาก ไม่แต่เราเข้าช่องไหนกันโอเคมันยังนอนมันบ่หลับจังหวะมันแลนมันอย่างมันกันยากเนาะอืม ลูกหยอดแลนไปเก็บได้ก็ดีจนมา
บ่มืดจังไดเขาผู้เฒ่าก็มึงเหมือนทุกคนตัวนั่นน่ะ
ผมเบียวมันถีแต่น้อยนั่นแหละมันก็เลยสายตาพอดี เข้าถึงช่วงท้ายเกมนะครับ ก็แต้มสิบสองไม่มีดิวตอนนี้แต้มอยู่ที่แปดต่อแปดครับ อย่าลุกนะครับ หงายเงิบนะครับห้ามลุกนะครับ เบลเปิดได้ชงมาปายาวทำไงปายาวเคลียร์ ตรงนี้ล้นไปครับ
น่าเกี่ยวมากเลยลูกปาด
มันเดือ เห็นว่าป่าดอกคอยกันเนี่ยบ่ท่านในที
มันรีบ ยืนนิ่งๆใส่
แต่มาที่เก้าต่อแปด ยาวเสิร์ฟมาพี่โดเปิดหัวเบลชงป่าแล้วไงป่ายื่นเคลียร์ครับโอ้โหสุดยอดครับพวกนี้ โอ้อยากหัวอย่างตัวนี้ กิ่งคุลุงคุลุงคุลุงโอ้
เหมือนเอามาแกงโม่กิ่งแกงกัน
อ้าวลูกนี้กักกันครับ ลูกเสิร์ฟปั่นแปดมิติของพี่โดได้ผลอีกหนึ่งลูกครับแต้มอยู่ที่เก้าต่อเก้า ปั่นไปอีกครับอ้าวได้แต้มอีกแล้วครับใครจะไปรู้ครับผม
สำเพ็งใหม่ครับสำเพ็งใหม่แล้ว
สถานการณ์ตอนนี้มาเป็นต่อครับ โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวชงไปป๋าทำครับป๋าเขียวโหดีครับ
เฮียครับ
วันนี้ลูกพี่รู้สึกว่าจะได้หลายแผลมาก
เจ็บมาเยอะ
พรุ่งนี้เช้าจะตื่นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
เจ็บมาเยอะ
โอ้โหไปดีครับที่เดิม
เอาวานขึ้นแท่นแล้วไหม
ยัง ป่ายาวทำไมครับป่ายาวโอ้โห ป่ายาวโดดหลอกไปครับดีครับ เก็บมาดูพี่นะ ลูกเสิร์ฟพีโดมาอีกรอบเป็นไงครับปั่นไปแล้วครับปั่นแปดมิติ หยาดเปิดได้ โอ้ไปต่อเลย มันมืดซื้อแล้วนี่ แน่มาท่านนะ ก็ที่เก้าต่อสิบ เดี๋ยวยกไปป๋าครับโอ้โห ป่ายาวนี่เตะดีจริงๆครับ ที่นี่ไงจะใครล่ะเอาครับได้ค่าลูกชิ้นหรือยังครับผม เห็นบอกเพื่อนไว้ว่ามาหาค่าลูกชิ้นนะครับ
จ่ายจ่ายค่าลูกชิ้นด้วยแล้วสี่สิบถ้าได้ค่าลูกชิ้นนี่เยอะ
เปล่า วาย
ตีนพอได้วัน
อ้าว เดี๋ยวเปิดชงขึ้นไปไปยาวทำไมครับเตะครึ่งรอบหายครับผม โอ้เตะเหลี่ยมดีครับ
เตะดีเราเตะดีท่านคุ้มป้อนเนี่ยน่าเราเตะแรงได้เลย
โอ้สุดยอด สุดยอดครับสำหรับป่ายาวครับ เตะดีมากครับ เอ้ยโอ้เอาเยี่ยว ว่ายว่าเมนลง มันมืดแล้ว เบลเปิดหัวชงเข้าไปปะยาวแล้วไงเอ้ยล้นไหมครับ อ้าวเกี่ยวได้ขึ้นครับแก้ตัวใหม่ครับปะยาวครับเยี่ยมโอ้ยล้นไปเอาครับเด้งมาแล้ว เอาปะยาวเตะเอ้ยถือว่ามีดวงครับลูกนี้ เจ้าหลอนชงล้นไปแล้วครับยังเกี่ยวได้ครับถือว่าแก้ตัวได้รอบสองก็ยังล้นอยู่นะครับ
ดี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  มันใจร้อนมันใจ
โอ้โหชงเปิด ครับโบลาคนเดียวครับโอ้โหเกือบเกี่ยวครับ หลอนเปิดหัวชงเข้าไปไปเอาทำไมครับเตะครึ่งรอบโหเตะดีครับติดเกี่ยวพี่ชาติเอาครับข้ามมาปายาวเปิด ตอนยงไปปายาวซันแบ็กซันแบ็กดีครับโอ้โห
เอ้ ย ลุ้นแน่ง
โอ้ยโหดลุ่นเลย ข้าก๋วยเตี๋ยวหัวอยู่นี่ละ
ยุ่มได้ คาลูกชิ้นเออคาลูกชิ้น
โอ้ยมันมืดแล้ว
มั่นใจมั่นใจอย่าห้องเป็นตัวรักแล้วอะ
โยเสิร์ฟเปิดไป โอ้โห มืดไป จังหวะมืดจังสิท่านไหนเปิดเสียยังโมโหเลยว่าเปิดเสีย อยู่ใส่นี่ผู้ใดนี่
กินเตียบเสกสรร
โอ้จีนุดอนเฮ้ยอยู่สนามอุดร มาดู
แม่น
เออ เดี๋ยวชงเอาไปไปเอาไหมไปยาวเคลียร์ดีไหมเอาครับหล่นเข้ามาให้ซ้ำอีกรอบสอง ซันแบ็กจ้า แกได้ทุกท่าครับผม แกได้ทุกท่าครับผม
แต่แม่นสตาร์
ขอให้มาหน้าเน็ตแกทำได้หมดครับ
แต่แม่นสตาร์ม่อนี่สวัสดเลย
เฮ้ย บ่อยไปแล้วบุรีอ่ะ
ไหวพะนะโอ้
อะไรวะ โหเปิดมาชงมาปาดโอ้โหปาดดีมากครับ ยังล็อกอยู่ที่แต้มอะไรวะซิปต่อเก้าบ่
ลูกพี่เรามาเสิร์ฟแท่งไป
ลูกพี่แท่งช่องปันช่องคือเจ้าเฮ็ดนะเท่จังวะ ปายาวเปิดเบลชงปายาวทำไงเตะครึ่งรอบดีครับเอาละครับแตกไปแล้วเอายังมาได้ครับ เอาปายาวโอ้ยเหลี่ยมมืดครับปายาวมองไม่เห็น แต้มยังสูสีครับตอนนี้
ไปสิบเท่า
ออกได้ทั้งสองฝั่งครับตอนนี้ อ้าวเจ้าสวัสดีเจ้าวิวัฒน์ตะเกิงผลนะครับเมื่อไหร่จะมาครับรออยู่ครับ มาเดี่ยวกับพี่หน่อยสักเกมไหมน้อง แข่งสนุกนะไม่ใช่ตะกร้อ เบลเปิดขึ้นไปชงมาป่ายาวเตะโอ้เตะดีครับตรงนี้ อ้าวเกี่ยวได้ครับอ้าว อ้าว โอ้ยเจ้าหลอนหมดแรงครับลูกนี้ <laughs> เจ้าวิวัฒน์นะครับสนามพันเพชรยังรออยู่นะครับ กลับมาเมื่อไหร่ได้เตะเมื่อนั้นครับผม แต้มสิบเอ็ด ต่อสิบ ป่ายาวจะล็อกอยู่ไหมครับโอ้โหป่ายาวยังล็อกอยู่ครับ สิบสองไม่มีดิวนะครับตอนนี้ โมเมนตัมตกไปอยู่ฝั่งแฟดสองนวนคร
เนี่ยสูบยาจะเบิดซ่องอยู่เลย
แต้มครับแต้มครับแต้มครับแต้มมาแล้วครับ โอ้ย
โอ้ย
ต้องเข้าใจนะครับตัวเตะก็อายุห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้านะครับ แต่ถ้าสว่างสว่างหน่อยเนี่ยโอ้โห
แม่นเนาะเปิดกระเป๋าเงินก่อน
เกี่ยวยากแน่นอน
ตะกร้อเกม
โอ้ย ฝั่งแปดสองนะวะเป็นฝ่ายชนะไปที่สกอร์สิบสองต่อสิบนะครับ วิ่งไปมองหน้ากันนะครับสำหรับเจ้าเบลกับป๋ายาว โอ้มันมืดลูกพี่เทียยาก อ่ามันมืด เทียมอาวุโสมืดมืดมากโอ้แล้วเลย
ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็วันนี้ก็ thank you ก็ขอสวัสดี จุ๊บจุ๊บ
จบใจ